สอบถามเลยค่ะ อาบน้ำบ่อย แต่กลิ่นตัวก็ยังมีตลอดเป็นเพราะอะไรคะ
หลายคนมักจะเข้าใจผิดครับว่าการอาบน้ำบ่อยจะทำให้เราไม่มีกลิ่นตัวครับหรือว่าคนที่มีกลิ่นตัวอยู่แล้วครับทำให้ว่ามีกลิ่นตัวได้ช้าหรือไม่มีไปเลย แต่จริงๆแล้วนะครับการอาบน้ำบ่อยนะครับ นอกจากว่าไม่ทำให้กลิ่นตัวหายนะครับ แถมยังให้กลิ่นตัวแรงอีกต่างหากครับ นั่นเป็นเพราะว่าการที่อาบน้ำนะครับ เราใช้สบู่ที่อาบน้ำถูกต้องกับเราหรือเปล่า คนที่อาบน้ำบ่อยครับ คุณอาบน้ำบ่อยเพราะอะไรครับเหงื่อออกเยอะเหรอครับ หรือว่ากลิ่นตัวเยอะครับ โดยส่วนมากครับคนอาบน้ำบ่อยเพราะว่ากลิ่นตัวเยอะ การอาบน้ำทำให้ลดกลิ่นตัวครับ นั่นเป็นความเข้าใจที่ถูกครับ แต่ถ้าอาบบ่อยๆครับ มันจะเป็นการกระตุ้นครับทำให้ว่าร่างกายของเราจะต้องสร้างไขมันนะครับ แล้วก็สร้างในกลุ่มที่เป็นพวกต่อมน้ำมันต่างๆ ออกมาครับ เพื่อทำให้ผิวเราไม่แห้งครับ ซึ่งเป็นกลไกของร่างกายในการปกป้องทำให้ผิวของเรานะครับ ไม่เกิดการแห้งนะครับผมและเกิดการคันเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับการอาบน้ำบ่อยนะครับ ไม่ได้ทำให้เราไม่มีกลิ่นตัวครับกลับกลายว่าทำให้กลิ่นตัวเพิ่มขึ้นเพราะยิ่งแห้งเท่าไหร่กลิ่นตัวก็ยิ่งออกเพราะร่างกายก็เหมือนไปกระตุ้นครับไปกระตุ้นทำให้มันทำงานมากขึ้นครับ อันที่สองครับการอาบน้ำครับหลายๆคนเข้าใจผิดครับว่าการอาบน้ำแล้วอ่ะเราจะต้องถูสบู่เยอะๆผมจะบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณอาบน้ำที่มันถูกวิธีแล้วจริงๆแล้วนะครับไม่ต้องถูสบู่เยอะครับแต่สบู่ที่เราเลือกใช้นั้นต่างหากครับเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าหากคุณรู้ว่าคุณมีกลิ่นตัวครับคุณต้องเลือกสบู่ที่ มีสารระงับกลิ่นกายครับและที่สำคัญจะต้องฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยครับเพราะว่าถ้าหากเมื่อไหร่นะครับมีแค่สารระงับกลิ่นกายแต่ฆ่าเชื้อไม่ได้ครับแบคทีเรียครับขึ้นเต็มตัวครับเมื่อมีเกิดเหงื่อเกิดขึ้นครับก็ทำให้เกิดกลิ่นตัวเกิดขึ้นนั่นเองครับและเช่นเดียวกันถ้าหากว่ามีเฉพาะสารฆ่าเชื้อแบคทีเรียอย่างเดียวไม่มีสารระงับกลิ่นกายนะครับมันก็คุมกลิ่นไม่ได้ครับดังนั้นต้องมี2อย่างคู่กันครับและประการสุดท้ายครับการอาบน้ำนะครับ อาบน้ำวันหนึ่งอ่ะแค่1-2 ครั้งก็พอครับแต่ถ้าหากว่าคุณยังหาสบู่ที่มีคุณสมบัติตามที่ผมพูดมายังไม่มีในใจเลยนะครับผมอยากแนะนำครับนี่เลย สบู่ระงับกลิ่นกายรีเฟรชครับใช้อาบน้ำจนทุกวันกลิ่นตัวไม่มีหายอย่างแน่นอนครับ